หนึ่งอ่ะ
ที่นี้เหรอครับลงทับมาติน แล้วทำไมตอนนี้ลงทับพวกผมวะ
ก็มันอยากลงไอ้เหี้ยถามแปลก
พูดได้พอเลยพี่ดิ
กูไม่ค่อยชอบไงเหี้ยคนประเภทนี้
ไปถึงพี่โก้แหละ
ไม่มีตะขบ
ก็สองใบหนึ่ง
เจอตะขบแล้วฝากเก็บด้วย
โอ้ my god
คอมเพลนเหลือหนึ่ง โอ้โหเต็มแล้วว่ะ ใครจะเอาอะไรบ้างปะ
เหลือไหม
คอมเพลนเหรอ มีหมดแล้วอ่ะ ขาดคูณไกลอ่ะ ขาดคูณไกล
เก็บ
กระดานมีแต่เรดรอด
ไม่มีเลย
ขอฟาร์มหน่อยก็ไม่ได้ พี่ไม่รู้อ่ะพี่น้ำหวานนะพวกผมลงอ่ะ
ไอ้ดีสามศพครับไอ้ดี
จริงครับ พี่ดีซ้ำศพนะ พี่น้ำหวานผมไม่รู้
คือผมรู้เป็นผู้หญิงผมก็จำด้วยความรักเลย
พี่ดีบอกว่าพี่ดีปืนลั่นนะมันน่าจะแหลก ต้องมา
มันคือความรักคือความรักที่มอบให้รักนะ น้ำหวานน้ำหวานรักนะ
ใครมี
รักเราเปล่า
พี่โบดเอาเหรอ
อ๋อนักกล้ามแน่เลยที่อยู่
นักกล้าม อย่างชอบที่เรียกเลยนักกล้าม
นักกล้าม
มันหายไปไหนหมดวันนี้
จริงสโคปไม่มีเลย
ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยวงปิดเลยเราไม่ออก
ไม่มีสโคปว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีสโคปแล้ว
ขอมีชีวิตอยู่ต่อสักนิดก็ไม่ได้ ผมไม่ได้ตั้งใจยิงครับ พี่ดีเลย
อะไรไอ้จีนายพาไปเดี๋ยวย้อนมาเจอไอ้คนสุดท้ายจีนาย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เห็นลงมาก็เลย เอาสุดเนี่ย
กูก็บอกอยู่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มีใครเอาฝีเปล่ามีใครเอาฝีเปล่า
เอา
ไม่เอาไม่เอา
เอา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 
ให้พอก่อนเฮ้ยเฮ้ย วงข้ามข้ามอีกแล้วว่ะ
ไม่ไปข้ามทางไอ้นี่เลยทางนี้เลย
รถหลังอ่ะ
เออ
รถอ่ะ
มีสองคัน
อยู่กับใครบ้างไปหาตาบาแล้ว
อยู่หัวใจพี่
ครับทูมอโร่
เฮ้ยขอบคุณ
ลงครับลง
ด้วยนะครับคุณโบ ฝันดีครับไปนอนแล้วล่ะครับ ขอบคุณมากมากเลย
กลับก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
จ้าเฮือ
เอา
เกือบแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณสามหน่อยขอบคุณสามหน่อย
คุณสี่ผมอ่ะพี่ดี
พี่ชอบคูณสามมากกว่าว่ะโทษที
จริงคูณสามก๊อตสุดแล้วเนาะพี่ดีสเปรย์โคตรคมอ่ะ scope เนี้ย
คูณสามดีสุดแล้ว
จริงคูณหกใครเขาเล่นกันไม่มีหรอก
มา ขอ scope
ตัวเอา scope อะไรอ่ะ
scope
ไม่เหลือสบายเหลือคูณสี่
สบาย
ไม่เหลือ
สบาย
ไม่เหลือผมเก็บมา ผมเก็บสี่มา
ผม drop ไปแล้วโทนี่
มันมีสามเหลืออีกอันนึงอ่ะพี่ดีเอาไปแล้วอ่ะ
มึงไม่มี scope เลยเหรอ
อ้าว
เอางั้นเดี๋ยวกู drop ให้มา
ไม่มีใครไปกับผม
เอาเหรอ
เดี๋ยวไปกับสบายก็ได้นะ
จอดลงหน่อย
เอาไม่เอา scope สบายแน่ใจนะใจขับคันนี้
แน่ใจพี่
พี่โก้พี่โก้
เฮ้ยโอ้โห
อันนั้นแน่ใจหาย
ตกใจหมด
เหมือนเห็น
โรงเรียนมีรถนะ
เท่ว่ะทุกคน
เก่งใจน้ำมันด้วยแทบ
จะไม่เหลือ
โคตรเท่อะไม่อยากจะโม้ไม่มีใครทำได้หรอกมีแค่ผม
น้ำมัน
น้ำมันเหลือแค่10%
ไม่มีประตูปิดอยู่
เท่ปะพี่โก้เท่ปะ
ให้หน่อยดิ
เท่เท่เอ้ยมีมอไซค์อยู่ในนี้
ปาลิง
เฮ้ยประตูเปิดแล้วว่ะ
พี่ตินไง
โน่นนะพี่
น้ำมันให้หน่อย
อะไร
มาตินเป็นล้มละ
มีรถจอดได้เลยเนี่ย เฮ้ยเนี่ยน้ำมัน
โอ้เต็ม
เจอแล้ว
คูณสาม
ไปเติมเลยตะบัน
ใครเขาเล่นกันเฮ้ยคูณสามก๊อต
ไม่มีเอาน้ำมันอยู่ครับ
ตรงนึงมันกูหาก่อน
ถ้าบ้านโพดุจังทำผู้หญิงได้ลงคอพี่กิพี่ดีเลยครับ เฟียสทำได้
พี่ไม่ได้ยิงผู้หญิงใครยิงอ่ะคนสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยผมไม่รู้เรื่อง
ใคร
ใครยิงคิวหนึ่งอ่ะรู้แค่อีกคิวหนึ่ง
ผมเอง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 
เออ
เฮ้ยคูณสี่เหลือ
ไหน
I got supplies.
เดินทางปลอดภัยครับ
ต่อสามด้วย
นะครับ
I got supplies.
มาแค่หมดแล้ว
เฮ้ยเฮียเกือบขึ้นได้เนี่ย
อะไรเหรอ
เล่นไป
ขึ้นอะไร
ลองขึ้นหลังคาดิ
หลังคาไหนอะ
เนี่ย
ขึ้นได้
สองชั้น
มันขึ้นได้อยู่แล้วนี่พี่บัส
เช็คด้าน
เช็คด้านหน้าหน่อยดิตอนข้าม
ฮะหลังคาเนี่ยนะเนี่ย
อ๋อขึ้นได้อยู่แล้ว
อ่ะไหนขึ้นดิ
โอ้โหพี่รู้จักนักปีนอันดับหนึ่งของเซิร์ฟไทย
ไม่ใครดูวงเนี้ย
เฮียไม่ถึง
ไม่ดู
ไม่ดูกูดูด้านหลังอยู่
เอาใหม่เอาใหม่ครับเลยยาน้ำต้องเต็มพี่ผมเคยทำแต่เปลืองผมไม่เอาเดี๋ยว
ไหนมึงไม่เคยทำมาดิ
เคยยาน้ำต้องเต็มขึ้นได้อันนี้ขึ้นได้จริง สาระเลย
ไปเลยใช่ปะเนี่ยพี่ดี
ไปแล้วรอ
ไม่เห็น
ก่อน
อยากกลับก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่เธอ
รอก่อนเดี๋ยวกูเติมน้ำมันรอ
เนี่ยขึ้นได้แล้วพี่บัสขึ้นตรงนี้ก็ได้
เชียร์แล้ว
ผมมันนักปีนโนหนึ่ง <laughs> เอ้ยถึงเหรอ บอกแล้วบอกแล้วอย่างนั้นต้องไอ้นี่ต้องเต็ม
มีอัพเต็มยังไม่ได้อัพเลยครับ อยู่ค้างอยู่ที่เวล
เนี่ยกูอยากเจาะรถเขาว่ะ
จอดเลยกระสุนเยอะตรงไหนอะมึงไม่บอกเพื่อน
ยิงครับ ยิงคนเดียว ตรงนี้ปะ
Watch out!
รถพังหมดแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ยมันจืดจังวะ
ระเบิดละอุ้ยไหลไหล
คันนึงมันไม่ระเบิด
โอ๊กโนหนึ่งไม่ใช่ครับผมโนหนึ่ง
มันใช้ไม่ได้แล้วคันนั้น
วงจะเปลี่ยนละ
ก็อยู่บ้านนี้เจ็บเข้าหัว
พี่เห็นได้ไงวะน่ะคุณแปดเหรอ
คูณหก
ไปแล้วหน้าไม่มีนะ
โอ้ my god โอ้ my god
โหไปนู่นเลยว่ะ
โอ้ไปนู่นขึ้นทางนี้ก็ได้นะหรือมึงจะไป
ไปไม่
ขึ้นทางนี้แหละ
พูดอย่างนี้เราก็เป็นคนโอ้ชิวๆครับพี่โค้กอะไม่ได้ครึ่งผมอะ
รถอีกคันนึงอะ
ไม่ได้ไม่ได้ตามมาตามมาตามมา
รับตาก็
กูลืมไปว่ามีเวลาตั้งนาน
ขอ buggy ขอ buggy ขอ buggy
ไม่ต้องห่วง
กับบานแล้วบานแล้วคันนี้
เกาะข้างมันยิงไม่ได้
ไม่ได้
ยิงแล้วติดเหล็กจ้ะ
ใช่
ใช่
ไม่ล้ม
ไม่ล้ม
หมดเลย
เลย
แต่ถ้ามันยิงข้างหน้า
ได้
ไปมาส้มนะ
ขวาหมู
ใช่เหรอมันยิงไม่ได้จริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
ยิงได้แค่ข้างหน้าเหรอ
ไม่ได้
ได้
มันเป็นหลุมไม่ใช่เหรอ
โคตรเกรียนเลย ป่าไม่หมายถึงรถพี่อ่ะ
รถขวาอยู่ไหน
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เฮ้ย
เนี่ยพี่รถขวาเนี่ยมาแล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ย
อ๋อ
อะไร
มีรถ
แต่เข้าไปหลุมเดียวกับเรา
ใช่เหรอ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ก็ขวาเลย
เฮ้ยชน
ไปไหน
เอาขวาเลยอ่ะ
ไม่รู้
เราไม่ขึ้นมาหลุมอ่ะ
ไม่เราก็เข้ากลางวงไปเลย หรือว่าต้อง
วงมันเครื่องบินนะเว้ยก็
เล่นขอบก่อนก็ได้นะ
ไม่เอาเล่นขอบก่อนดีกว่าดิ
เครื่องบินแม่งโดนตีง่าย บ้านมี ไอ้เขียว
ไม่มีคนขับรถขึ้นมาทางนี้
มาเขียวมาเขียว
พี่รถ มีคนวิ่งตรงนี้ น็อกหนึ่ง
ไม่เห็นนะ
Enemies ahead. Watch out.
มันเป็นร่องเนินไปพอดีเลย
ออกไปยิงได้เดี๋ยวมา
ฉีกยิงได้
ไปดิไป
นี่เนี่ยฉีก
ไม่
อีกคนนึงอ่ะยิงฟรีเลย
ตอนนี้เองโค้งไปหน่อยเองโค้งไปหน่อย
มีที่บาสอยู่พี่
เดี๋ยวผมโค้งเองเดี๋ยวพี่ขี่ไป
Watch out. Enemies ahead.
ชิบหายละ
หลังมาแล้วไง
Enemies ahead.
ถอย แล้วยิงดิ
มาละ
โอ้โดนทุกเม็ดเลยรถอะโดนทุกเม็ดเลย ย่ามันจอดเนี้ย พวกไอทีม
ทีมขับรถไปทางอื่น
Enemies ahead.
โอเคผมทำให้
ดีมึงอ้อมหลังเขาได้ต่อนึง
รู้แล้ว
อ้อมไปนู่นเลยอ้อมไปนู่นเลย
ตัวนี้ระวังบักกี้นะเว้ยเขามีสองตัว
โอเคโอเค
ขโมยยังขึ้นอยู่
วิ่งหนีไปแล้ว แล้วก็โดนทางอื่นยิง
ยังอยู่โดนยิง
เขาล้มอยู่เขาล้มอยู่
อยู่ในนั้นเลยอยู่ในความนั้นเลย
ตรงไหนมาดิ
น็อก
จะน็อก ในควันนั้นน็อกปะ
น็อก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 
เฮ้ยตรงนี้โดนยิง
ซ้ำอีก
มี
หมด
รถไม่มียังน็อกอยู่ ตรงนี้
มาคนละตี้กันเต็มเลยตรงเนี้ยกลับเหอะกลับเหอะ
กลับได้แล้วเที่ยมั่วที่หายเลย
อุ้ยเอ้าโอ้โหเฮียน็อกว่ะ
ดูไปโก้
ไปโก้นี่คนนึง
ต้องปาสโมกต้องปาสโมกตะบัส อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาต้องปาสโมกก่อน มันโค้งหมดเลยตะบัสมันอยู่นี่ตัวนึง
Watch out.
สโมกอยู่
Watch out.
สโมกปาไม่ออกอีกละสโมกขาดบอกนะพี่
ตรงนี้พี่มาร์กอ่ะ
ขาด
มาจุดได้จุดได้
ตัวนี้ชมตัวนี้ชม
จบอยู่
เฮ้ยวงกลับกูกลับขึ้นไปโพเขาก่อน
เออ ตอนนี้พี่ต้องไปด้วยนะ
โอเคพี่ได้ผม set smoke กลับไว้หมดแล้ว
เฮ้ยน้ำมันจะหมดว่ะเฮีย
ตะบาสอยู่บ้านก่อนไป
ผมอยู่
ก
ลับขึ้นมาโฮเข่าหน่อยดิ
เออไม่เดี๋ยวกูลงไปหาตาบาสกูไปเล่นกับตาบาสก่อน ไม่จะวงเราเลยนี่หว่า
บ้านระเบียงมันมีคนพี่มันอาจจะชิด มาทางเนินบ้านเราไม่ก็ฉีกออกไป
นี่มาเล่นเนินนี้มาเล่นเนินนี้กับโทนี่เดี๋ยวกูไปเล่นกับตาบาส เดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูขึ้นมา รอวง
รถคันนี้ต้องทิ้งแล้วน้ำมันหมด
โอเคพี่
บ้านระเบียงไม่อยู่แล้วพี่
แล้วก็ช้ากันอินฟินกับเบอร์รี่ตรงนี้
ตาบาสไอ้ที่ยิงเรา
ใช่ นู่นน่ะพี่ข้างบนอ่ะพี่ขึ้นสองชั้นลองดูดิ เข้าไป
ก็มันไม่อยู่แล้วเราไปตาบาส
ผมติดต้นไม้
นี่อยู่นี่
ตาบาสมีรถป่ะ
ไม่มีผมจอดรถขับแล้ว
เฮ้ยเห่าอะไรวะไอหมาเวนเอ้ย
อย่างชอบ
ด่ามาตัวเองเลย
ดูขวาให้ เอารถมาทำบังเกอร์
นะ
เดี๋ยวให้
ไม่ไปดูป่าไอ้โทนี่
เสียงมันดัง แม่งเล่นซ้อมทีมอยู่มันเห่าไม่พักเลย เรากดฟรีที่บาสหาคิวได้เอ้ยพี่ดีนี่ว่ะ
นี่มันสโมกจะตีบ้าน
เราหาคิวได้เลย
ไม่ได้สโมกจะตีบ้านมันสโมกลงจากเขามา โดนยิง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
โอเคพี่
เฮ้ยลิง
mark ดิ
ลิงอยู่ตรง
ไอ้เนี่ย mark ให้
mark ฟ้า
มาฟ้า
อ๋ออยู่ล่างเราอะนะ ได้อันหนึ่ง
อยู่ล่างไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงรถจิ๊บอะ
อยู่ตรงนี้คนนึง
Enemies ahead.
ตรงที่มันระเบิด
โดนหลายเว
น็อก
สวย
น็อกอีก
น้องหนึ่งเหลือตัวเดียวมาปิดดิคนอื่นอ่ะ
มาพี่ครับ
ซ้ำ
ซ้ำ
ผมไม่มีรถเลยดิผมวิ่งอยู่นะ
เหลือรถบักกี้
ตรงไหน
ฝั่งซ้ายพี่อะหน้าพี่ได้กดอยู่ ตายหมด
สวย
โอเค
ผมดูบนหัวนะ
โอเค
กูต้องกลับแล้ว
ไม่มีรถ
เฮ้ยวงพวกกู
กูต้องไปเล่นตรงที่ลิงว่ะ แล้วค่อยเล่นตรงขอบเอา แต่ไม่มีรถแล้วใครก็ได้เอารถมารับหน่อย
เนี่ยรถพี่ดีนี่ไง
ไหนไหนไหน
นี่ไงหน้าพี่เนี่ย อ๋อเหรอ โอ้โห
รถบัสอะ
ผมไม่มีผมมาพี่ดีอ่ะ
เต้ยพี่ใครได้ไปเก็บของอะป่ะแบ่งกระสุนเขียวให้หน่อยดิ
พี่มีว่ะ
แล้วเสียไปไหน
มี buggy ผมอยู่ข้างบน
ไม่ใช่ผม
กี้ก็ไปแล้ว
เอ้า
ผมวิ่งมาจาก
รถไม่มีแล้วรถไม่มีแล้ว
มาเล่นตรงนี้เลยเว้ยขยับมาขยับมา
Watch out!
ผมวิ่งไปละ
เซอร์วันนี้ออกอะนะ
อย่าให้บ้านนี้ออกได้ปะมาส้มอ่ะ
โหยาก ยากไม่ได้พี่โก้ยากเกิน
เอามันไม่ออก
ได้
ก็ตายด้วย
เซอร์วันนี้ออกไปแล้วนะพี่ดิบ้านอะ ขับออกไปแล้วไปดูรถลิงก์ได้นะผมไปเก็บของก่อนเขาไปหมดแล้วเอ้ย
ควันขึ้นควันขึ้น
มีคนมาพี่ต้องศพลิงก์
ไหนไหน
ข้างล่างพี่ดิ
ตรงไหน
ข้างล่างตรงศพลิงก์ศพลิงก์ตัวเดียว
ออกมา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 
ตรงนี้ปิดได้ปิดได้ผมปิดได้คนเดียวปิดได้
อยู่ตรงศพ
เฮ้ยกูมาเอาพื้นที่ให้กูมาเอาพื้นที่ให้
ผมอยู่ในวงแล้วผมอยู่ในวงแล้ว
หมดหมดหมด
สวยสวย
ผมได้ buggy มานะ
Enemies ahead!
เมื่อกี้มาเมื่อกี้มาเข้าหลุม จอด
Watch out!
พี่ไม่ได้เล่นนะ
ผมดูอยู่ เปิดไปไม่โดนอีก
เหมือนบ้านนี้ออกแล้วว่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
ตายเลย
หมดแล้วปะตรงสโมก
หมด
โอเคพี่
สโมกนี้
Enemies ahead!
ไปเติมไอโก้หน่อยนั่นไง เติมมันหน่อย
เติมมันหน่อย
ไปด่วนๆเลยไปให้หมดเลยนี้ด้านล่างไม่มีอะไรละ
ระวังระวังเดี๋ยวคานเข้าไปเดี๋ยวคานเข้าไปหา ซ้ายมีซ้ายมีขวามี
จะเป็นประมงให้
มีหมดเลย ปิดไกลปิดไกล
กูอยู่นี่ก่อน
กูอยู่นี่ก่อน
นี่ก่อน
เล่นไปเลยสามคนนั้น
อะ
เมื่อกี้มาจอดปะใช่ปะ
ใช่อยู่ใกล้ๆตรงนี้มาส้ม
เดินมา มีคนเดินมา
มีคนเดินมาเหรอ
ใช่เดินมาเนตยับเลย
เน็ตแม่งปลาไม่เข้าออกว่ะ
เราไปเล่นตรงนู้นได้นะเราเอารถไปเล่นตรงมาส้มได้นะแป๊บนึงแป๊บนึง มาส้มมีก็ตีดิแต่ยากอะไรอ่ะ
ถอยมามึงถอยมา
แป๊บนึงแป๊บนึงกูสโมกกับรถก่อน
ไม่ต้องเอาแล้วพี่โก้ไม่ต้องเอาแล้วรถอะเสี่ยง
ไม่โทนี่ได้ ตีมาส้มดิ
ก็มีแค่คนเดียวที่เห็นนะ กูจะพยายาม
ไอ้ตะบานมาตะบานมา
ขับมาทางกู
รีบทำนะรีบทำ รีบทำรีบทำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตรงรถจี๊ปเปล่าเออตะบานเห็นเปล่า
เฮ้ยบนหัวกูบนหัวกูบนหัวกู
เดี๋ยวแป๊บนึง
บนหัวกูตรงควัน
ตรงควันตรงควัน
กูไม่เห็น
สวย
สวย
อยู่ไหนตัว ในควันมั้ง
อยู่ตรงนี้ปะ
Enemies ahead!
ไม่เห็นไม่เห็น
แล้ว ตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูกันซ้ายก่อนกูกันซ้ายก่อน
ระวังหลังไว้ระวังหลังไว้
ปิดอันนี้ผมปิด
ผมดูซ้ายนะ
กันซ้ายเอออย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันไม่จำเป็นต้องหา
โอ้ตรงนี้มีคนนึง
เห็นแล้ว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 รอยิงให้
ไม่เห็นไม่เห็น
ขวามาขวามาขวามา
ไม่ตะบัสรอก่อนรอก่อนพี่ช่วยโทนี่ก่อน
รอผมรออยู่
โทนี่มาให้หน่อย
หลังต้นไม้
ล็อกอยู่
ต้นไม้ไหนวะ
ตรงนั้นเลย
ลงมาตัวหนึ่งนะ
น่าจะตายวงนะ
ยังมันลงมาตัวหนึ่งพี่
โทนี่เองอยู่นอกวงนะ
ได้
วิ่ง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  วิ่งมาพี่รับอยู่
ยังมีควัน
อยู่ตรงเนี้ย
วงเราวงเรา
เฮ้ยบนหัวเรามี
อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
วงไอ้เหี้ยวงอยู่ตรงไอ้รถที่ระเบิด
ต้นไม้นี้ขอนหน่อยขอนหน่อยต้นไม้นี้ขอนเลยขอนเลย ขอนจากฝั่งขวาเลย
ผมเองผมเองผมเอง
ขอนฝั่งขวาเลย
เดินซ้ายนะผมอะ
เดินซ้ายอ่ะพี่ตรงนี้ ต้นไม้ตรงนี้พี่ mark เลย
เฮ้ยใกล้ๆเรายังอยู่นะเว้ย
โอ้โหบนหัวเราโทนี่
ไม่ต้องเคลียร์ใกล้ๆก่อน
นั่นแหละโทนี่บนหัวเองเลย นั่นแหละเออตรงเนี้ยแต่มันอยู่ขวาต้นไม้
พี่ดี้ตรงผมเล่นได้อยู่นะ
เออ
โอเค
ตาม
กลับมา
ตรงที่กูบอกอ่ะมีสองคนตรงต้นไม้ที่กูบอกอ่ะมีสองคน
ผมยิงกดไปแล้วพี่มันไม่โดนเลยว่ะ
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วนอนอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนด้วยเนินบนสุดด้วยตัวหนึ่ง
เห็นแล้ว
ดี ออกซ้ายหน่อย
นี่นะ
เฮ้ย อ้าวอะไรวะเนี่ย
กูอยู่ในวงกูอยู่ในวง
คานดิคานดิ มึงคานเล่นเลยมึงคานเล่นเลยมีรัฐบาลเล่นไม่ได้
คนนี้อยู่นอกวง
อ่ะเดี๋ยวผมเล่นเอง
มึงฟังกูตัวมึงอะต้องคานเล่นมึงเล่นได้อยู่
ผมยืนเล่นเว้ย
กูขาเล่นกูไม่ตายกลาง
ถ้ามึงไม่เล่นคนอื่นก็ตายแค่นั้นแหละ
เฮ้ยผมลบได้นะถ้าวงต่อไปหาเราอ่ะ
ใช่มันเหลือ
3 คนมึงไม่ต้อง
แล้วโทนี่กลับมาหา
หลังต้นไม้หลังต้นไม้เจอแล้ว
ต้นไม้
ต้นไม้ไหน
ดูเน็ตดูเน็ตมาของมาไม่ติดแล้วเมื่อกี้ผมมาไปแล้วมาไม่ติดว่ะพี่ก็บอกให้หน่อยดิ
บอกไม่ได้กูตายแล้ว เออขอบวงอ่ะตรงที่โทนี่ปาไปอ่ะ กดไปอ่ะ
น็อกน็อกน็อกอีกหนึ่งน็อกอีกหนึ่ง
เดี๋ยวต้นไม้
ยัดเลยยัดเลยเดี๋ยวต้นไม้ตัวเดียว
มา
ต้นไม้น็อกแล้วต้นไม้น็อกแล้ว
อ๋อโอเค
เอา
เดี๋ยวขวาตัวเดียว
Enemies ahead.
ตัวเดียวขับรถหาดิขับรถหาขับรถเหยียบ
ตัวเดียวตัวเดียวอย่าตามกูเออ
โอ้โหทางนี้รอบ11 คิว
ก็คือโหดอะครับทุกคนโนหนึ่งไทยแลนด์นะครับตอนเนี้ย
ดู damage กูด้วย
ให้เกียรติ damage
damage พี่ด้วยน้อง
เดี๋ยวได้นอนนอกบ้านน้องหมา เห่าไม่พักเลยหมา แล้วเกมก็ตึงด้วย
วันนี้วันเกิด อ๋อถูกต้องน้องเกิดนะครับมีความสุขมาก
โอเค เรา